สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตรครับ คลิปนี้จะพาไปดูการปลูกมันสำปะหลังครับ สอบถามจากเจ้าของไร่บอกว่าเป็น พันธุ์อีขาวนะครับ พันธุ์อะไรไม่รู้แหละครับ มันเป็นพันธุ์น่าจะเป็นพันธุ์พื้นเมือง ถามแล้วนะครับ ผมก็นึกว่าระยองหรือว่าห้วยบงเก้าศูนย์ไม่ใช่นะครับ เอ่อ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะตัวยกล่องนะครับ ใช้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะฮะตัวเล็กนะครับ เป็นตัวยกร่องนะครับ ก็ ขนาดกระทัดรัดกำลังดีนะฮะตัวนี้ นะครับเป็นตัว แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ของสยามคูโบต้านะครับ ก็ยกร่องนะครับ เป็นตัวยกร่อง นะครับ ก็จะมี เป็นดินทรายนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นดินทราย นะครับ ระยะร่องนะครับ ความกว้างของร่องเนี่ยประมาณสักเก้าสิบเซน ปลูกอ่าเนี่ยนะครับมีรอยโรยแกบ ปุ๋ยมูลไก่แล้วนะครับ เพราะตรงนี้มันเป็นมันเป็นดินทรายครับ มันเป็นดินทราย ทรายแท้ๆเลยแหละ ธาตุแร่ธาตุในอาหารไม่ไม่น่าจะมี นะครับ ก็เลยต้องโรย โรยอ่า ปุ๋ยโรยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูพนักงานเสียบอย่างใกล้ชิด แต่ตั้งร่องแบบ ขวางน้ำนะครับ ตั้งร่องแบบขวางน้ำ พอถึงเวลามันจะเอาน้ำอยู่หรือเปล่าไม่ไม่ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวหลบรถกันนะครับ ตัว คูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับจาก คูโบต้าอุดรธานีนะครับ คูโบต้าอุดรธานีนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ใช้แรงงานนะครับมีแต่ญาติกันนั่นแหละครับ ก็จะเป็นชุมชนเกษตรอย่างนี้นะครับ ช่วยกัน ของเรามันปีนี้ไม่มีปลูกนะครับ ก็แปลงนี้เป็นแปลงทดสอบของ เพิ่งหัดทำว่าอย่างนั้นนะครับ ปวดหลังนะ งานอย่างนี้นี่คืองานปวดหลังนะไม่ใช่งานสบายนะ <laughs> นี่แหละงานปวดแอวอะ
ลองก็เลยไม่แห้งยาวมา
ว้าย เนี่ยนะครับดูระยะห่าง ได้อยู่ได้นะห้าสิบสี่สิบหกสิบห้าสิบ
มันหกสิบห้า
หกสิบหกสิบห้าสิบเซนประมาณนี้แหละครับระยะ
แม่น มันนี่แหละ
คือปลูกลาได้บ้างเนี่ยไป
มัน บ่มันละมันก็บ่แม่นเพราะว่าเจ้าก็ได้จังหวะมันก็ปลูกนะ
อ๋อแซ่ท่อนพันบ่ครับ
แต่แต่
อ๋อแซ่ท่อนพันใส่ใส่ยายังแซ่ท่อนมันเนี่ย
ยายังพูด
พ่อใส่ยายัง
มัน
ยายังแซ่ท่อน
เออ
โอ้ ปุ๋ยเขียวกับเอ็มร้อยบ่ใส่บ่ได้ใส่ผงชูรสนำบ่
ผมชูรสกับใส่
โอ้สูตรสูตรสูตรน้องไอ้ สูตรน้องทำเกษตรง่ายๆสไตล์เวลาจักร
นัวก็ใส่ผม
เออเขามัน สูตรแบบนี้มันมีแพร่หลายทาง YouTube นะครับ
รถเอ็มร้อยยาวสามตัวนั่นละ
อืม เนี่ยนะครับก็จะดูวิธีเสียบ เคยเห็นหัวมันจะเทียไปพันนั่นเนี่ย
เอา เคยเห็นว่าใหญ่อยู่ได้ล่ะ
โอ้
ใหญ่ยาวหมดแล้ว
โอ้สิมาเบิ่งอย่างย่ำกูพันนี่ พันอีขาวอีเขียวว่าซั่น พันหยังน้อบาดนี้
ก็คือกันล่ะครับไว้คู่ปลูกกันนะ
เออของของพ่อเราปลูกจักเป็นพันธุ์อิหยังนะแต่ว่าแต่ว่าพันธุ์อันนี้แม่อันของ
เจ็ดสองก็มี
ห้วยห้วยบงนี่แม่งามคัก
ห้วยบงก็มี
ห้วยบงเก้าศูนย์นี่งามสะอ่อนแต่ว่าหัวบ่ มันต้องไว้เป็นปีเด้
บ่กันมันงามแค่มันก็มันขึ้นต้น
เออเออซีแมนอยู่
มันหัวบ่ทันไงเลย
ของเรานี่สวยงามมากมีอยู่แปลงหนึ่งสวย
งามมันได้คุ้มขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ได้มันงาม
แต่ว่ากู้แล้วบ่ได้บ่เป็นบ่เป็นผล
เราก็ต้องเอาไว้เวลาโดนๆ
ครับ จักไรก็พอเนี่ย
ที่ไร
สี่ไร
ที่ไร
สี่ไรกับสี่ล้านเหมือนนี่
ได้สี่ล้าน
นะครับก็จะเสียบเสียบไปอย่างนี้เสียบไปอย่างนี้ เพิ่นบ่ได้ใส่รถนั่งเนาะ
บ่
นะครับ
เขาเจ้าก็คันมี นั่นเขาเจ้าก็นั่งเสียบอยู่ละ
ครับ เนี่ยครับพนักงานยาย เหมือนกระจายสินค้านะครับเนี่ย จะไม่ปวดเอวเหมือนตอนเสียบ พนักงานเสียบเนี่ยโอ๊ยปวดเอว ปวดหลัง เนี่ยนี่พนักงานกระจายสินค้านะครับเนี่ย <laughs> ไปถามในพุทธได้ว่าซ่องหยัง <laughs> ไอ้พอค่ำเราอยากอยู่ดอกบ้าง นี่ครับยิ้มแป้เลยพ่อผม <laughs> เมื่อยอยู่เลยเนาะ
ครับเมียอยู่
โอ้เมื่อยได้งานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ยเพราะมันธรรมดาเด้
บ่ได้เอาพร้อม
เอ้ย
อืม
บ่สำบายคือเฮ็ดออฟฟิศเฮาเด้
อืม ก็คืออยู่ห้องออฟฟิศเนี่ย
เออ เอออยู่นั่นอยู่กับแอร์
มันจะ ก้มเสียบก้มเสียบอยู่นี่แล้ว
ใส่น้ำหอมขวดละแสน
เออ
เออ <laughs> นี่ครับก็เป็นวิถี ชุมชน ก็มีแต่ญาติแต่พี่แต่น้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างนี้แหละครับวิถีของชุมชนที่เราอยู่กัน แบบพึ่งอาภาศัย ลูกชายบอกให้ยังไง คนครับ
หลาน
โอเทน ฝึกมาอย่างดี